คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคุณประทีปวันนี้วันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับผมมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบครับธนาคารออมสินปล่อยกู้ให้กับกลุ่มข้าราชการรัฐวิสาหกิจสูงสุดต่อราย ห้าแสน บาทไม่ต้องมีคนค้ำผ่อนนานถึงสิบปีสามารถกู้เอาไปอุปโภคบริโภคหรือเอาไปชำระหนี้สินได้นะครับมาดูคุณสมบัติของผู้กู้กันหน่อยข้อแรกครับเป็นบุคลากรในหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรอิสระองค์การมหาชนนะที่หน่วยงานส่วนกลางนั้นได้มีการทำข้อตกลงไว้กับธนาคารออมสินก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขข้อตกลงของแต่ละหน่วยงานด้วยนะครับข้อที่สองครับมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเมื่อมีการรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาในการผ่อนชำระกู้แล้วเนี่ยต้องไม่เกิน หกสิบ ปียกเว้นข้าราชการอัยการแล้วก็ข้าราชการตุลาการเมื่อรวมอายุผู้กู้แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนชำระต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีคุณสมบัติข้อที่สามครับเป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคารคุณสมบัติข้อสุดท้ายนะครับณวันยื่นกู้ต้องไม่มีภาระสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจของธนาคารออมสินนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับ